อ่ะก็อันดับแรกก็สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพา มาดูรถปั่นนาเจ้าแชมป์กันหน่อยนะครับผมเขาบอกว่ารุ่นนี้นี่จะลุยหล่มได้ดีมากครับ บอกเลยแปลงนี้นี่หล่มแบบจัดๆเลยนะครับผมสำหรับล้อยางนี่ยังลงไม่ได้เลยฮะ ล้อยางมาเจอน้ำแปลงนี้นี่ถือว่าบอกว่ายอมแพ้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดู อ่า ตีนตะขาบกันหน่อยครับสำหรับเจ้าแชมป์ ซี เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผมว่าจะลุยหลมได้ดีแค่ไหนแล้วก็พัฒนาจะคล่องตัวแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ มาแล้วครับบอกเลยว่าวันนี้ที่เขามาปั่นนี่บอกเลยว่าโลมจริงๆครับ สำหรับเจ้าแชมป์ <laughs> เออ ดูดิ ขนาดแท็กยางอะ น้ำหนัก สามตัน สามตันกว่าครับสำหรับเจ้าแชมป์ เขาว่าที่เขาได้ออกแบบมานี่ก็ ทำการลุยโหลมอะ เรื่องโหลมเนี่ยเขาบอกว่าลุยได้สบายอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาพิสูจน์กันนะสำหรับ เจ้าแชมป์ตีนตะขาบนะ ดูเสียงเครื่องเนี่ยโอ้ ไหนบอกว่าพี่ไม่ลม โอ้ คันนี้เจ้าของก็ได้ทำการออกมาได้แปดเดือนครับแปดเดือนละ ออกมานี่เพื่อทำนาเจ้าของแล้วก็รับจ้างด้วยนะครับผม เขาบอกว่าโซนนี้ล้อยางนี่ค่อนข้างยากฮะที่จะมาปั่นนาครับเขาก็เลยตัดปัญหาที่ เอาแท็กยางมาเลยนะครับ เริ่มเอียงแล้ว ตัวนี้มีเทอร์โบนะครับ บอกเขาบอกว่านี่เรื่องภายในนี่เป็น วี ไอ พี แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ control นะครับเป็นแบบพวงมาลัยนะครับผม ระบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ อู้มีตื้อแล้ว โอ้แต่ไปได้ครับ ยังไง ในเสียงเทอร์โบเขานี่เพราะมากเลยนะ มา ไอเราก็อยากก็รู้เหมือนกันครับสำหรับรถปั่น เจอโลมแล้วจะเป็นยังไงฮะ อ่าจะถึงที่โลมแล้วครับผมจะไปได้ไหม โอ้ลึกเหมือนกันนะครับเดินไปตรงไหนก็โลมเลยวู้ วางก็โรตารี่นี่จำเลยนะ โอ้ นี่นะครับ ดูตอนเลี้ยว ปุ๊บ ส่วนมากที่จะโลมนี่จะโลมตรงมุมนี่นะครับตรงหัวงาน ดู โอ้โห โอ้โห อันนี้เจอร่องรถเกี่ยวด้วยนะครับผม
ตามหนุ่มสาวถ้าจะบอกว่าฉันมันรถ
ดูดิ ตัวนี้เขาก็ให้ความสูงมาอยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับผม จากพื้นถึงอกฮะ ถือว่านี่ก็พอสูงพอตัวนะครับ แม่ลุยได้ทุกที่จริงๆครับ โอ้มีเบี่ยงแล้วถอยครับตอนนี้ อ่ะโอเคครับ